คุณราศีเมษครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพ่อพิฆเนศนะครับขอท่านพ่อพิฆเนศนะครับช่วยเปิดดวงชะตาคุณราศีเมษให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับโอเคคุณราศีเมษไปดูดวงชะตาคุณในเดือนกุมภาพันธ์2567 กันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูดวงชะตานะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ นอกจากผมจะเป็นพ่อหมอไพ่ยิปซีแล้วนะครับผมยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะฝากขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอนะครับโอเคคุณราศีเมษไปดูดวงชะตาคุณในเดือนกุมภาพันธ์2567 กันเลยนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคุณราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์2567เนี่ยนะครับมีโอกาสไปทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์เนี่ยไปทำเลยนะครับชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรนะครับในเดือนกุมภาเนี่ยดูชีวิตมันสะดุดยังไงไม่รู้นะครับจะถามเรื่องอะไรก็ดูมีปัญหาไปหมดเลยนะครับมาเริ่มต้นด้วยเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับถึงแม้นะครับไพ่ใบแรกของเรื่องหน้าที่การงานคุณนะครับจะเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับก็ดูเหมือนมันดีนะครับดูดีมากๆเลยไพ่สังฆราชก็ต้องปกติก็ทำนายดีนะครับแต่ว่าไปดูตอนจบของไพ่เนี่ยนะครับมันเป็น9ไม้เท้าครับ9ไม้เท้าหมายความว่ายังไงนะครับหน้าที่การงานแย่มากเลยนะครับตอนนี้กำลังคิดอยู่เลยครับว่าจะอยู่ต่อไปหรือจะลาออกนะครับถ้าอยู่ต่อไปก็อนาคตไม่ค่อยดีก็หมายความว่ายังไงนะครับไพ่2ไพ่นี้มาบวกกันก็หมายความว่าคนที่ดูเหมือนนะครับจะให้การสนับสนุนคุณคนที่เป็นคนดีคอยเอื้อเฟื้อคุณเนี่ยเดือนนี้เขาไม่ดีแล้วนะครับคอยให้ร้ายหักหลังนะครับสุดท้ายนะครับทำให้งานการคุณมีปัญหาเลยนะครับดังนั้นระวังคนพวกนี้ให้ดีนะครับอย่าเดินสะดุดขาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่งั้นจะมีปัญหาเลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับไพ่ใบนี้ครับไพ่ใบแรกที่ได้นะครับเป็นไพ่สามไม้เท้าครับสามไม้เท้าหมายความว่ายังไงนะครับเงินเงินทองทองเนี่ย บางดวงชะตานะครับที่ทำงานเกี่ยวกับเพศหุ้นส่วนนะครับมีหุ้นส่วนมีอะไรเงี้ยทำธุรกิจส่วนตัวแล้วแบบมีหุ้นส่วนอะไรเงี้ยให้ระวังให้ดีเลยครับเพราะว่า จุดจบหลังจากไพ่สามไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ The Hermit ครับ The Hermit หมายความว่ายังไงครับคนพเนจรนะครับไปหาอะไรไปเรื่อยๆครับผู้ทรงศีลประเภท ฤาษีชีไพรพเนจรไปเรื่อยๆนะก็หมายความว่ายังไงนะครับเงินทองทองนะครับโดยเฉพาะประเภทหุ้นส่วนเนี่ยคุณอาจจะโดนหุ้นส่วนเนี่ยทำอะไรไม่ดีก็ได้นะครับถูกหักหลังนะครับโกงเงินโกงทองนะครับสุดท้ายเนี่ยคุณก็อาจจะกระเด็นออกจากบริษัทที่คุณ ร่วมสร้างมาก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นนะครับระวังให้ดีนะครับเรื่องการงานก็ไม่ดีเรื่องการเงินก็ไม่ดีมาดูเรื่องครอบครัวกันบ้างนะครับเรื่องครอบครัวมีสี่ถ้วยนะครับ สี่ถ้วยหมายความว่ายังไงนะครับพ่อแง่แม่งอนอะไรก็ไม่รู้ไม่ถูกใจคุณไปสักอย่างเลยนะครับใครทำอะไรคุณก็ดูงอนๆไปหมดนะครับใจเย็นนะครับเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับค่อยๆนะครับมีปัญหาค่อยๆคุยกันนะครับอย่าแบบหุนหันพลันแล่นอย่าใช้อารมณ์นะครับอย่างนั้นไม่งั้นครอบครัวมีปัญหานะครับส่วนเรื่องความรักคนโสดเนี่ยมันมากเลยนะครับก็ไม่ดีด้วยนะครับก็ไม่ดีด้วยเพราะว่าอะไรนะครับไพ่ใบแรกของไพ่คนโสดเนี่ยนะครับเป็นไพ่ Tower เลยนะครับ ไพ่ Tower เนี่ยไปหาพ่อหมอที่ไหนก็ต้องบอกไม่ดีนะครับแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมจับดูไพ่สักใบหนึ่งเนี่ยก่อนหน้าที่คุณอาจจะเจอใครสักคนนะครับ ดูดีอะดูดีดูเหมือนดีใช้คำนี้ดูเหมือนดีมีชาติตระกูลมีฐานะร่ำรวยแต่คบไปคบมามันกลายเป็น Tower นะครับแล้วต้องบอกนะครับเงินเงินทองทองที่คุณ สะสมมาเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับมันเหลือนี่นะครับมันแค่เนี่ย มันแค่เด็กถือเหรียญเนี่ย จาก8เหรียญนะเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยก็หมายความว่ายังไงนะครับเงินเงินทองทองที่คุณอุตส่าห์หามาได้เนี่ยนะครับถูกเขาหลอกไปนะครับใช้คำนี้เลยหลอกไปสู่ไปจนแบบเหลือเป็นแบบเด็กถือเหรียญเลยครับเด็กถือเหรียญก็มีเงินติดกระเป๋านิดๆหน่อยๆนะครับดังนั้นนะครับคุณราศีเมษนะครับเมื่อกี้ฟังมาการงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดีครอบครัวก็ดูมีปัญหายังไงไม่รู้นะครับส่วนความรักคนโสดเนี่ยไม่ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับทำบุญไหว้พระชีวิตจะได้ดีขึ้นครับ คุณราศีพฤษภครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงพระท่านพ่อพิฆเนศนะครับขอท่านพ่อพิฆเนศนะครับเปิดดวงชะตาของคุณราศีพฤษภให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับคุณราศีพฤษภครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอไพ่ยิปซีแล้วนะครับผมยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ โอเคคุณราศีพฤษภไปดูดวงชะตาคุณในเดือนกุมภาพันธ์2567 กันเลยนะครับต้องบอกนะครับในเดือนนี้นะครับดวงชะตาคุณประเภทมีคนอุปถัมภ์แล้วมีแบบคนที่แบบมีบุญญาวาสนาเข้ามาอุปถัมภ์ชีวิตคุณเลยนะครับเริ่มต้นนะครับมาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานคุณนี่นะครับมีหนึ่งไม้เท้าครับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับถ้าคุณทำธุรกิจอยู่หรือทำงานประจำอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกนะครับการงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้าหรือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากเปลี่ยนธุรกิจนะครับจังหวะในเดือนนี้เหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่างานใหม่ธุรกิจใหม่ที่คุณจะทำนี่นะครับจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้ากับคุณมากๆเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับไอ้ที่เจริญก้าวหน้าจากหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเบื้องหลังมันเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็น The Empress ครับอาจจะมีนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีคุณผู้หญิงวัยกลางคนค่อนไปทางสูงอายุเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่นะครับในเรื่องหน้าที่การงานหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับก็จะมีหนุ่มใหญ่ค่อนข้างไปมีอายุนิดนึงนะครับป๋าใจดีเนี่ยแหละครับคอยสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องธุรกิจของคุณนะครับดีมากเลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับถ้าเดือนนี้นะครับต้นเดือนเนี่ยมันจะติดปัญหาเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับเพราะมี2เหรียญนี่นะครับเงินเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะครับเผลอๆนะครับต้องกู้หนี้ยืมสินนะครับแล้วเป็นประเภทกู้หนี้ยืมสินสถาบันการเงินนะครับอาจจะแบบไอ้เงินด่วนไอ้อะไรพวกนี้ต่างๆของสถาบันการเงินเนี่ยนะครับแต่ต้องบอกนะครับปลายเดือนนี้ ดีมากๆเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกเนาะดวงคุณเนี่ยมีคนอุปถัมภ์อยู่นะครับปลายเดือนนี่นะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงวัยกลางคนใจดีมีเงินมีสตุ้งสตางค์นะครับขอให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะอาจจะเขาเป็นแบบญาติหรืออะไรคนที่เขาแบบใจดีนะครับหรือมีถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีหนุ่มใหญ่ใจดีนะครับเขาอาจจะคิดอะไรกับคุณนะครับแต่คุณไม่ได้คิดอะไรกับเขาเนี่ยนะครับขอให้การสนับสนุนคุณอยู่นะครับในเรื่องเงินเงินทองส่วนความรักครอบครัวก็ต้องบอกนะครับโดยพื้นฐานครอบครัวคุณดีมากๆเลยนะครับผมลองจับไพ่พื้นฐานครอบครัวคุณเนี่ยมี10เหรียญด้วยนะครับก็หมายความว่าก่อนหน้านี้รักใคร่ปรองดองกันดีนะครับช่วยกันหาเงินหาทองเข้ามาสร้างครอบครัวเพียงแต่ว่าต้นเดือนมันอาจจะมีปัญหาวอกแวกนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านหรือแม่บ้านเนี่ยก็มีไพ่เลเวอร์ขึ้นมานะครับอาจจะมีใครสักคนเนี่ยไม่พ่อบ้านก็แม่บ้านเนี่ยวอกแวกไปวอกแวกมาเลยนะครับแล้วมันจะแบบ พาเรื่องระหองระแหงเกิดขึ้นในครอบครัวเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับคุณโชคดีมากๆเลยนะครับไปปลายเดือนถ้าต้นเดือนมีปัญหาเนาะปลายเดือนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเคารพเนี่ยเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหานะครับแล้วปัญหาก็จะหมดสิ้นไปนะครับส่วนความรักคนโสดนี่ต้องบอกนะคนพฤษภเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ไพ่ใบแรกเนี่ยนะครับเป็นไพ่10ถ้วย10ถ้วยนี่หมายความว่าถ้าคบกันไปนะครับอาจจะสร้างครอบครัวได้นะครับมีไพ่2ไม้เท้าด้วย2ไม้เท้าหมายความว่าไงนะครับคุณเจอเพศรักแท้รักจริงเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าจะไปแนวนี้นะครับอยากจะมีคู่สร้างเนื้อสร้างตัวไปเลยนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมขอทำสตุ้งสตางค์ก่อนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนะครับถ้าคุณเลือกแนวนี้นะครับไอแนวเมื่อกี้ที่บอกว่าจะครอบครัวดีเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับคุณต้องไปแนวนี้ตลอดเลยนะครับคือเป็นโสดต่อไปหาเงินหาทองต่อไปครับ คุณราศีเมถุนนะครับในการทำนายดวงชะตาคุณในเดือนนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพ่อพิฆเนศนะครับขอท่านพ่อเปิดดวงชะตาคุณราศีเมถุนนะครับให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับคุณราศีเมถุนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอไพ่ยิปซีมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับสนใจอยากจะฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครก็สามารถติดต่อได้ตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะครับโอเคคุณราศีเมถุนไปดูดวงชะตาคุณในเดือนกุมภาพันธ์2567 กันเลยนะครับ ต้องบอกนะครับคุณราศีเมถุนในเดือนนี้นะครับกุมภาพันธ์2567เนี่ยดวงคุณนี่แม่งซุปเปอร์เฮงเลยนะครับถามอะไรดีไปหมดเลยนะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ดีการเงินการทองก็ดีครอบครัวก็ดีคนโสดก็ดีด้วยนะครับโอ้โหถามอะไรดีไปหมดเลยไม่รู้จะเฮงอะไรขนาดนี้เลยนะครับไปทำบุญบ้างก็ดีนะครับถ้าดวงเฮงๆอย่างนี้นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานนะครับต้นเดือนเนี่ยนะครับเป็นนี่นะครับ4ถ้วยนะครับอาจจะออกลูกงองแงงงองแงงนะครับอะไรก็ไม่รู้ไม่ยอมหยิบจับอะไรเลยนะครับหรือประเภทไม่ยอมเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับแต่ต้องบอกนะครับดวงเนี่ยมันจะเจริญได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีใครสักคนนะครับเข้ามาผลักดันชีวิตคุณนะครับแล้วเขาคนนั้นเนี่ยนะครับมีบุญญาวาสนาอาจจะเป็นเจ้านายคุณนะครับมาแบบ มาพุชคุณแรงๆอ่ะนะครับดังนั้นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีเนี่ยนะครับ The Emperor ขึ้นมานะครับ Emperor เนี่ยผมแปลได้2อย่างนะครับ อย่างแรกคืออาจจะมีเนี่ยนะครับมีไพ่เนี่ยพระราชินีถือดาบเข้ามาพุชหรือมาผลักดันคุณเนี่ยไม่พอนะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใหญ่กว่าพระราชินีถือดาบมาช่วยดันคุณอีกแรงก็เป็นไปได้เลยนะครับหรือนะครับคุณเนี่ยกลายเป็นคนนี้นะครับเป็น Emperor เลยนะครับหลังจากพระราชินีถือดาบผลักดันคุณเต็มที่แล้วนะครับชีวิตคุณเจริญก้าวหน้าสุดๆเลยนะครับก็เป็นไปได้ทั้ง2แบบนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่ดีหรือตัวคุณเองนะครับรู้จักนะครับสำนึก อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผลักดันตัวเองให้มันอยู่แถวหน้าเนี่ยก็เป็นไปได้เลยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับต้นเดือนเนี่ยอาจจะเจ็บปวดนิดนึงนะครับเพราะมีไพ่3ดาบนะครับอาจจะเป็นว่านะครับเสียเงินเสียทองโดยเฉพาะเสียเงินไปเรื่องความรักเนี่ยนะครับจีบสองจีบสาวอาจจะไม่ติดก็เป็นไปได้เลยนะครับหรืออะไรลงทุนกับเรื่องความรักนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับพอคุณตั้งสติได้นะครับมันก็ดีทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับมี9ถ้วยนะครับรู้สึกว่าเงินเงินทองทองมันต้องหมดไปกับความสุขของตัวเองนะครับไม่ได้สร้างความสุขให้คนอื่นนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกนะครับไอ้สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยนะครับมันกลายเป็น The Star นะครับ The Star หมายความว่ายังไงนะครับเงินเงินทองทองก็ดีขึ้นทันตาเลยนะครับก็จริงๆก็หน้าที่การงานดีประมาณนี้นะครับเงินทองก็ดีขึ้นมาตามไปด้วยนะครับ มาดูเรื่องครอบครัวนี่นะครับครอบครัวคุณเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยมีไพ่นี่นะครับมีไพ่ The Sun เนี่ยนะครับ The Sun เป็นไพ่ดีมากๆเลยนะครับที่มาอยู่ในดวงครอบครัวเนี่ยครอบครัวรักใคร่ปองดองนะครับแล้วถ้าคุณกำลังรอครับข่าวดีเกี่ยวกับลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกคนแรกลูกคนที่2ลูกคนที่3อยู่เนี่ยนะครับก็ ต้องบอกนะครับ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์2567เนี่ยก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นก็ให้เวลากับครอบครัวเยอะๆนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับความรักคนโสดนี่นะครับ เริ่มต้นมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันมีแบบเหมือนกับตะกี้บอกที่บอกคุณเนี่ยนะครับว่าคุณมี3ดาบเนี่ยคุณอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของก็ได้นะครับมันก็เลยแบบวุ่นวายๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับไปเจอเจ้าของเขาเนี่ยเจ้าของเขาก็ไม่ยอมนะครับจ้องจะเล่นงานคุณนะครับแต่สุดท้ายไม่ต้องห่วงนะครับคุณมีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาในเรื่องความรักคนโสดก็หมายความว่ายังไงนะครับผ่านอุปสรรคไปแล้วเนี่ยไปปลายเดือนเนี่ยจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักคนโสดนะสาวเจ้าอาจจะเห็นใจนะครับเลิกกับทางนู้นแล้วมาอยู่กับคุณก็เป็นไปได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็180ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง6เมตรเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับ24ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับและตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับและเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ